สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฟังจากนกหวีดแล้วประมาณ สี่หมื่นห้าพัน มีคนช่วยตักน้ำมนต์อยู่ทั้งหมื่นได้มั้ง <laughs> สวัสดียามดึกนะครับ วันนี้เราฟังปราศัยกันจัดเต็มเลยนะฮะ ตั้งแต่ก่อนหน้า ท่านกำนันสุเทพพูดแล้ว ไล่มาตั้งแต่ดรเฉลิมชัย มาถึงดรเสรี ลุงกำนัน อาจารย์ จากนิด้าในวันนี้นะครับท่านอาจารย์สมบัติและก็มาถึงคุณจัดเมื่อครู่นี้นะครับ ประเด็นที่เราพูดกันในวันนี้เนี่ย ผู้ใหญ่ก็ตั้งใจมาสรุปสถานการณ์สักประมาณสั้นๆสิบนาทีสิบห้านาที แล้วไว้วันพรุ่งนี้ จะมาวิเคราะห์เจาะลึก เรื่องของแถลงการสอรสว่า เกิดอะไรขึ้น แล้วก็ จะมีประเด็นในแง่ข้อกฎหมายหรือไม่อย่างไรต่อไปนะครับ แต่ว่าที่อยากจะสรุปสถานการณ์ในวันนี้ ถ้าเราฟังจากลุงกำนันในวันนี้นะครับผมตอบได้เลยครับว่า สถานการณ์จากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย มวลมหาประชาชนต้องจัดเต็มกับระบอบทักษิณแล้วครับมันหนักข้อขึ้นทุกวันถึงขั้นดึงฟ้าต่ำแล้วครับพี่น้องครับตรงนี้ที่ยอมไม่ได้ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปสถานการณ์จะยิ่งเข้มข้นมากขึ้น แล้วที่เราต้องจัดเต็ม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนั้นเนี่ย จะเป็นเรื่องที่ ต้องรอฟัง แนวทางที่แกนนำโดยท่านกำนันจะกำหนดในแต่ละวันให้ชัดเจน แต่ผมบอกกับพี่น้องได้เลยครับว่า ความจริงสถานการณ์ที่มาถึงเมื่อคืน ที่ผมพูดให้กับพี่น้องฟังเนี่ย เงื่อนไขของสถานการณ์นั้น ขึ้นอยู่กับวัน ที่ศาลรัฐธรรมนูญหรือปปช.จะชี้ขาดหรือวินิจฉัย กับสอง ก็คือท่าทีของฝ่ายต่างๆที่เกิดขึ้น แต่เพียงข้ามวันพี่น้องครับ สถานการณ์ที่ ดูท่าว่าต้องรอคำตัดสินเนี่ยกลับร้อนระอุขึ้นทันใดเพราะแถลงการสอรสนั้น เป็นการเปิดโปง ตัวตนของทักษิณและขบวนการอย่างชัดเจนว่า ทักษิณนั้นเตรียมสู้กับศาลปปช.และสู้กับสังคมไทยทั้งสังคมเลยครับพี่น้องครับมันประกาศท้ารบเลยครับ และในการประกาศท้ารบนี้ แถลงการสอรสนั้น ยังลงลึก ไปถึงเรื่องว่ามันจะดำเนินการต่ออย่างไรอีกด้วย ความจริงพี่น้องคงยังมีจำนวนน้อยครับ ที่มีโอกาสได้อ่านแถลงการสรส เพราะฉะนั้นถ้าเกิดข้างล่างเนี่ยปริ้นตัวแถลงการเสร็จช่วยเอาขึ้นมาให้ผมหน่อยนะครับ ผมอยากจะชี้ให้เห็นบางประเด็น แต่ผมจะบอกกับพี่น้องว่าแถลงการฉบับนี้เป็นการสาดน้ำมันลงในกองเพลิง สถานการณ์ที่ร้อนระอุอยู่แล้ว แถลงการฉบับนี้เป็นการเติมเชื้อไฟให้ไฟลุกโหมมากขึ้น ไม่ผิดอะไรกับที่มันเผาบ้านเผาเมืองปีห้าสามและเที่ยวนี้เผาหนักกว่านั้นอีกครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น การเปิดโปงตัวตัวตนของระบอบทักษิณ โดยแถลงการของสอรสนั้น เป็นการบ่งบอกเจตนาชัดเจน ก่อนหน้านี้ ชัยเกษมนิติสิริ ออกมาพูดว่า ถ้าเกิดยิ่งลักษณ์ถูกตัดสินออกจากตำแหน่งนายก อาจจะ ดำเนินการขอนายกตามมาตราเจ็ดของรัฐธรรมนูญ ซึ่งถูกหลายฝ่าย มีคำถามไปแล้ว ว่าชัยเกษม จะทูลขอนายกตามมาตราเจ็ดคุณใช้ฐานะตำแหน่งอะไรที่ไปทำอย่างนั้นเพราะถึงเวลานั้นคุณเป็นพวกที่ถูกตัดสินว่าต้องพ้นจากตำแหน่งและเป็นรัฐบาลเถื่อนเท่านั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะทูลเกล้าขอนายกตามมาตราเจ็ดครับพี่น้องครับ แต่มันยังเหิมเกริมไม่สัมภาษณ์ แต่มาเที่ยวนี้แถลงการสรสเนี่ยออกมาหนักกว่าเดิม ในแถลงการสรสที่ออกวันนี้พี่น้องครับ ชื่อว่าศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย ออกแถลงการฉบับที่หนึ่ง เรื่อง ข้อเรียกร้องต่อฝ่ายต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาความไม่สงบเรียบร้อย ทั้งองค์กรกลุ่มบุคคลคณะรัฐมนตรีกลุ่มแกนนำผู้ร่วมชุมนุมประชาชนซึ่งมีส่วนสำคัญต่อการสร้างสถานการณ์หรือแก้ไขสถานการณ์ ไม่ให้เกิดความรุนแรงหรือรักษาความสงบเรียบร้อย พูดง่ายๆ แถลงการฉบับนี้ มันพยายามบอกว่ามันเรียกร้องต่อทุกฝ่าย แต่ความเป็นจริงของแถลงการนี้ ไม่ได้เรียกร้องต่อทุกฝ่ายอย่างแท้จริง แต่เป็นการออกแถลงการข่มขู่ศาลรัฐธรรมนูญปปชและกกตครับพี่น้องครับ มันแถลงข่มขู่สามองค์กรนี้ครับพี่น้อง โดยวันนี้ มีการประชุมสอรสกัน แปลก ที่ประธานในวันนี้กลับไม่ใช่เฉลิม ประธานกลายเป็นนายชัยเกษมนิติสิริ และ โทษนะครับ คนที่แถลงครับประกอบไปด้วยชัยเกษมนิติสิริ ธาริศเพ็งดิตและพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญซึ่งเป็นรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติสามคนนี้เป็นคนออกมาแถลง แถลงการของสอรส โดยในแถลงการนี้ มีการกล่าวถึงว่าสถานการณ์อาจมีการเผชิญหน้าขึ้นมาได้เพราะทั้งกปปส และนปช ประกาศในลักษณะท้าทายซึ่งกันและกัน ความจริง การหยิบเงื่อนไขว่า กปปสและนปช ประกาศท้าทายซึ่งกันและกันตั้งแต่ต้นนั้นมันผิดอยู่แล้ว ผิดที่ตั้งต้นตรงนี้เพราะกปปสนั้น มีการชุมนุมมาถึงวันนี้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าวันแล้วครับพี่น้องและมีเป้าหมายชัดเจนแต่นปช เพิ่งประกาศจัดชุมนุมแต่ล้มเหลวที่ถนนอักษะแล้วเป็นคนท้าทายที่จะมาต่อสู้กับกปปสเองครับพี่น้องครับโดยการสนับสนุนของเฉลิมอยู่บำรุงจำได้ไหมครับ เฉลิมบอกว่าใครรักเฉลิมให้ไปชุมนุมที่ถนนอักษะครับพี่น้องสุดท้ายคนไม่ไปเพราะเสื้อแดงก็เกลียดเฉลิมครับพี่น้อง พอมันหยิบเงื่อนไข ว่าสองกลุ่มนี้ท้าทายกันรู้ได้ทันทีเลยว่าไอ้พวกนี้ตั้งสมมติฐานโกหก ถามว่าตั้งสมมติฐานโกหกขึ้นมาเพื่อทำอะไร มันตั้งใจจะใช้สอรสเนี่ย ในการที่จะไปข่มขู่องค์กรอื่น ไว้วันพรุ่งนี้ผมจะ วิเคราะห์ให้พี่น้องฟังว่าที่มันทำอย่างนี้เข้าข่ายผิดกฎหมาย และเชื่อว่าในวันพรุ่งนี้ จะมีคนไปแจ้งความดำเนินคดีกับสอรสทั้งคณะครับพี่น้องว่ามันทำผิดกฎหมายเที่ยวนี้แหละมึงจะติดคุกเอาจริงๆ แต่ที่แน่ๆในเนื้อหาของแถลงการนี้เนี่ย เริ่มต้น อัดปปชก่อน บอกว่าปปชกำลังวินิจฉัยเรื่องยิ่งลักษณ์ แล้วก็อัดศาลรัฐธรรมนูญว่ากำลังมีคำวินิจฉัยเรื่องยิ่งลักษณ์เช่นเดียวกัน แล้วมาเขียนต่อว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย จะมีการวินิจฉัยเกินจากรัฐธรรมนูญแล้วก็ใส่ร้าย ศาลรัฐธรรมนูญกับใส่ร้ายปปช ว่าสมคบกับกปปสเพื่อให้เกิดศูนยากาศครับพี่น้องแล้วมันเสือกอะไรกับสอรสครับพี่น้องเรื่องนี้เพราะเราไม่ได้สมคบกันแต่คุณมาใส่ร้ายศาลครับพี่น้องครับ นี่คือความชั่วของแถลงการฉบับนี้ ผมถึงบอกว่าแถลงการฉบับนี้จะเป็นการเติมเชื้อไฟ ไว้พรุ่งนี้จะวิเคราะห์ว่าตอนคุณตั้งสอรส คุณบอกว่าตั้งเพื่อเหตุการณ์เกิดความสงบ แต่วันนี้สอรส กำลังสร้างความไม่สงบขึ้นมาเองครับพี่น้องอย่างนี้ต้องแจ้งความดำเนินคดี แล้วในแถลงการของสอรสฉบับนี้ นอกจากใส่ร้ายว่าเกิดสูญญากาศแล้ว ยังมีการ ทำแถลงการเป็นข้อข้อ แล้วเขียนไปถึงองค์กรต่างๆในลักษณะข่มขู่พาดพิงเขา ทั้งทั้งที่ตัวเอง ไม่มีอำนาจหน้าที่ ไปก้าวล่วงการทำหน้าที่ขององค์กรเหล่านั้น เช่นข้อที่หนึ่งเขียนถึงกรรมการปปช ถามว่าปปชเป็นอะไรปปชเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญสอรส ไม่มีสิทธิ์ไปก้าวก่ายเขาครับพี่น้องครับไปแทรกแซงไม่ได้ครับพี่น้อง แต่มันบังอาจเหิมเกริมมาก ไปเขียนถึงกรรมการปปช โดยบอกว่า มีความกังวลในตัวคณะกรรมการบางคน แล้วสอรส เขียนในแถลงการว่าขอเรียกร้องให้กรรมการปปช พิจารณาดำเนินคดีและมีคำวินิจฉัยต่อยิ่งลักษณ์อย่างตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายอย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่าไปก้าวก่ายแทรกแซงการทำหน้าที่ขององค์กรอิสระครับพี่น้องครับไม่มีหน้าที่ที่ไปทำสอง พอถึงศาลรัฐธรรมนูญ อันนี้ที่หนักก็คือว่า ไปเขียนว่า ใส่ร้ายศาลรัฐธรรมนูญว่า จะมีการวินิจฉัย เกินกว่ารัฐธรรมนูญคือนอกจากให้ยิ่งลักษณ์ออกแล้วจะให้รัฐมนตรีทั้งคณะพ้นจากตำแหน่งไปด้วย การไปเขียนไว้อย่างนี้เป็นการขู่ศาล ว่าอย่าทำนะ ถ้าทำแล้ว เขาจะทำเรื่องกราบบังคมทูลให้ทรงมีพระบรมราชวินิจฉัย การเขียนแบบนี้เป็นการข่มขู่ต่อรองกับศาลรัฐธรรมนูญเป็นพฤติกรรมอันธพาลครับพี่น้องครับพฤติกรรมแบบนี้ นี่แหละสันดานไอ้เหลิมกับสันดานระบอบทักษิณเลยผมบอกให้ ความจริงศาลรัฐธรรมนูญ เขาจะพิจารณาคดียิ่งลักษณ์เที่ยวนี้เนี่ย เขาว่าไปตามข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงนั้นจบตั้งแต่ในศาลปกครองแล้ว ตั้งแต่ชี้ว่าการย้ายถวิลเปลี่ยนศรีนั้นดำเนินการโดยไม่ชอบ ให้คืนตำแหน่งให้ถวิลเปลี่ยนสี ข้อเท็จจริงยุติแล้ว ประเด็นในศาลรัฐธรรมนูญมีประเด็นเดียว ว่าที่ยิ่งลักษณ์ทำอย่างนี้เพื่อประโยชน์ของเพรียวพันธ์เนี่ย มันถือว่าผิดไหมถ้าผิดยิ่งลักษณ์ต้องออกและมีประเด็นพิจารณาต่อว่ายิ่งลักษณ์เป็นนายกถ้ามันต้องออกครม.ต้องออกทั้งคณะหรือไม่มีเท่านั้น และศาลรัฐธรรมนูญก็พิจารณาตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายทุกประการแต่แถลงการฉบับนี้ออกมาขู่ศาลครับพี่น้องหน้าที่มวลมหาประชาชนคนไทยคือต้องยืนเป็นผนังกันทองแดงกำแพงเหล็กให้ปปช.และศาลรัฐธรรมนูญอย่าไปกลัวอันธพาลครับพี่น้องครับเราต้องยืนหยัดให้เขา ไม่งั้นประเทศนี้ไอ้อันธพาลจะเอาหมด อยากได้อะไรคนของตัวเองทำผิดกฎหมายถูกฟ้องขึ้นศาลก็ไปขู่ศาลว่าถ้าคุณตัดสินให้ผิดผมจะเผาศาลเสียมั่งผมจะยิง เอฟ เจ็ดสิบเก้า บ้างผมจะทำอย่างนี้บ้างถ้าเป็นอย่างนี้บ้านเมืองวิบัติหมดพี่น้องครับเพราะอันธพาลจะครองเมืองครับพี่น้อง ในส่วนที่สาม สอรสเขียนไปยังคณะรัฐมนตรี แต่เป็นการเขียนที่กำนันสุเทพใช้คำว่าเลวที่สุด เพราะมันบอกว่าสอรส ซึ่งก็คือไอ้ตัวคณะรัฐมนตรีเถื่อนตอนนี้นี่แหละ เพราะมีทั้งไอ้เฉลิมทั้งไอ้ชัยเกษมทั้งใครต่อใคร และก็ทำเป็นเรียกร้องยิ่งลักษณ์ ในคณะรัฐมนตรีซึ่งก็พวกเดียวกับมันอีกแล้วมันเขียนว่ายังไงมันบอกว่าขอเรียกร้องว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญไปวินิจฉัยเกินกว่ารัฐธรรมนูญตามข้อสองเนี่ยครม.ต้องแก้ไขปัญหาไม่ให้เกิดสูญญากาศ เพราะศาลรัฐธรรมนูญจงใจฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญเสียเองครม.ก็ชอบที่จะทูลเกล้าขอพระบรมราชวินิจฉัยว่าครม.ต้องพ้นจากการอยู่ในตำแหน่งตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเกินจากรัฐธรรมนูญหรือไม่ตรงนี้แหละครับพี่น้องที่เรียกว่าดึงฟ้าต่ำครับพี่น้องครับไอ้นี่ชั่วที่สุดครับพี่น้อง เป็นการดึงสถาบันลงมา ให้เกลือกลั้วกับความขัดแย้งทางการเมือง ตลอดระยะเวลาในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขที่ผ่านมา องค์พระมหากษัตริย์ ทรงดำรงอยู่เหนือการเมือง ไม่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งใดๆการเขียนแบบนี้สอรส จาบจ้วงล่วงเกินสถาบันระบอบทักษิณจาบจ้วงล่วงเกินสถาบันครับพี่น้องตรงนี้ที่ยอมไม่ได้ครับพี่น้องครับ และปฏิกิริยาตรงนี้ต้องแรงขึ้น ผมจะบอกเลยศึกครั้งนี้ไม่ใช่สู้กับระบอบทักษิณเท่านั้นแต่กำลังกลายเป็นการปกป้องสถาบันเป็นหน้าที่คนไทยทุกคนครับพี่น้องต้องปกป้องสถาบัน ไอ้ระบอบชั่ว กำลังทำให้สถาบันลงมาเกลือกลั้วกับความขัดแย้งทางการเมือง ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธไม่ว่าทักษิณ มากันทั้งโคตรครับพี่น้อง ผมบอกตรงนี้ว่า เป็นเรื่องที่ การเขียน แถลงการครั้งนี้เป็นการเปิดตัวจริงของระบอบทักษิณ และบอกไว้เลยว่ามันจะทำอะไรต่อ ผมเรียนถึงศาลนะครับ ถ้าเราไปกลัว ว่าศาลตัดสินยิ่งลักษณ์ ให้พ้นจากตำแหน่งแล้วครม.พ้นจากคณะสมมติถ้าจะต้องเป็นอย่างนั้น เป็นตัวบทกฎหมายตามรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ ถ้าจำเป็นต้องตัดสินเช่นนี้ แต่พอโดนไอ้สรสระบอบทักษิณขู่ว่าตัดสินสิมันจะทำหนังสือกราบบังคมทูล แล้วเกิดศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลใดๆก็แล้วแต่เปลี่ยนใจหลักกฎหมายบ้านเมืองจะอยู่ไม่ได้ครับ อันธพาลจะได้ใจ ศาลจะต้องยึดถือหลักตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ถ้าถึงจุดที่ฟันหัวมันออกไปแล้ว ให้มันออกทั้งคณะไปแล้ว ถ้ามันจะทำสิ่งใดๆที่ไปกระทบกระเทือนเบื้องพระยุคลบาทพวกเราทั้งหลายจะช่วยกันปกป้องใช่ไหมครับพี่น้อง เราต้องช่วยกันปกป้องและนี่ถึงเวลาแล้ว เพราะฉะนั้นจะต้องยืนหยัดให้ปปชและศาลรัฐธรรมนูญทำหน้าที่ของท่านให้สมบูรณ์ อย่าไปยอมให้อันธพาล ทางการเมืองแบบนี้คนชั่วแบบนี้ระบอบชั่วแบบนี้หยิบยกเงื่อนไขสถาบันมาข่มขู่ศาลรัฐธรรมนูญอย่ายอมพี่น้องครับเป่านกหวีดให้กำลังใจศาลรัฐธรรมนูญและปปชครับพี่น้อง ผมว่าจะสรุปสถานการณ์สั้นๆในอ่านแถลงการลำทนไม่ได้ ข้อสี่เขียนถึงกกต.ก็ไปขู่ว่าต้องจัดให้เลือกตั้ง ข้อห้าเขียนถึงแกนนำกปปสนปช เรียกร้องให้ยุติการชุมนุมอันนี้ก็เขียนไปตามรูปแบบ และข้อหกไปเขียนขู่ปลัดกระทรวงทั้งหลาย ข้อเจ็ดเขียนถึงพี่น้องประชาชนบอกว่าขอเรียกร้องให้งดเว้นการเข้าร่วมชุมนุมขอโทษเสือกอะไรมึงวะ มาดูคนเขาชุมนุมกันสิเขามาด้วยความสงบสันติอหิงสา แล้วมาทำเรื่องดีๆทั้งนั้นนี่วันสองวันสร้างพระนี่ตอนนี้กำลังกรอกน้ำมนต์จะมีพุทธาภิเษกมาทำความดีเพื่อชาติบ้านเมือง สอรสนี่ไม่มีสิทธิ์มาพูดอย่างนี้เลยเพราะตอนที่นปชจะชุมนุมที่ถนนอักษะคนที่ออกมาเรียกให้มวลชนชุมนุมมากๆคือผู้อำนวยการสอรสครับพี่น้องมีสิทธิ์อะไรมาเรียกร้องให้คนอื่นก็เลิกชุมนุมเพราะมึงยังปลุกระดมให้คนมาชุมนุมเลย เพียงแต่ว่าเขาไม่มาเพราะเขาก็รู้ว่ามึงก็ชั่วไง พูดแล้วมันเดือดเลยคืนนี้ ผมก็เลยบอกกับพี่น้องครับ ว่าแถลงการฉบับนี้จะจุดไฟในนาคร แถลงการฉบับนี้จะเป็นการจุดเพลิงแห่งความขัดแย้งที่แท้จริงและลุกลามบานปลายมากขึ้น นี่คือฝีมือระบอบทักษิณ นี่คือฝีมือของไอ้เฉลิม เฉลิมและพวกรวมทั้งไอ้ธาริศเพ็งดิตและใครก็ตามที่มีชื่ออยู่ในแถลงการฉบับนี้ ใครไม่เกี่ยวกับแถลงการฉบับนี้พรุ่งนี้ออกมาแถลงเสียว่าตัวเองไม่เห็นด้วยกับแถลงการ ไม่เช่นนั้นใครก็ตามมีชื่อในแถลงการนี้ต้องแจ้งความดำเนินคดีทุกคนพี่น้องครับไม่ว่ามันเป็นใครก็ตามอย่าไปไว้มันและต้องจดบัญชีไว้กับประชาชนจดหนึ่งต้องต่อสู้กันครับพี่น้อง ผมบอกกับพี่น้องเลย ผมถึงบอกสถานการณ์มาถึงวันนี้ครับเตรียมตัวให้พร้อม ชาร์จแบตเต็มมาตั้งแต่สงกรานต์แล้ว จากวันพรุ่งนี้ไปมีกิจกรรมไปรัฐวิสาหกิจหรือไปหน่วยงานไหนไปเดินหรือไปทำอะไรที่ไหนก็แล้วแต่พี่น้องเข้าร่วมครับ กำลังคนจะจำเป็นสำคัญมาก และดีใจที่วันนี้ ไปที่องค์การเภสัชคนก็ร่วมต้อนรับอย่างมากมาย สถานการณ์เช่นนี้จะยิ่งต้องเร่งเร้าปลุกเร้าพลังให้มากขึ้น อย่าให้พลังคนชั่ว มันชนะและครองแผ่นดินนี้ เป็นคนดีอย่าอยู่เฉยครับพี่น้องคนดีก็ต้องลุกขึ้นปกป้องบ้านเมืองครับพี่น้องอย่านอนเฉยอยู่หน้าจอแต่คนดีก็ต้องลุกขึ้นเมื่อเวลานั้นมาถึง วันนี้ท่านอยู่หน้าจอไม่เป็นไร ติดตามสถานการณ์ แต่เมื่อมีการชุมนุมใหญ่เมื่อมีการเรียกร้องการชุมนุมที่เกิดขึ้นไปที่ไหนก็แล้วแต่ขอให้ลุกขึ้นครับพี่น้องถึงเวลาแล้วครับ ผมวิเคราะห์สถานการณ์ได้มาถึงตรงนี้กำลังจะบอกว่าสองอาทิตย์ข้างหน้าเป็นสองอาทิตย์ที่ชี้ชะตาประเทศไทย ทิศทางหนึ่งคนชั่วชนะได้ทุกอย่างตามเงื่อนไขปกครองประเทศคนดีๆจะถูกเหยียบไว้ใต้ตีนเป็นขี้ข้ามันต่อไปซึ่งเราไม่ยอมครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นมีทางเลือกทางที่สองเท่านั้น คนดีต้องอย่าดูดาย ต้องลุกขึ้นต่อสู้ ที่ใดก็ตาม ที่คนดีอยู่เฉย คนดีวางเฉยคนชั่วจะได้ใจและมันจะได้อำนาจปกครองแผ่นดินทำให้แผ่นดินลุกเป็นไฟครับพี่น้องครับผมบอก นี่ตั้งใจมาพูดธรรมดาธรรมดาอ่านแถลงการแล้วมัน เดือดครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จับตาดูการปราศัยบนเวทีนี้ การชี้ทิศทางการวิเคราะห์สถานการณ์จะชัดเจนขึ้นเรื่อยระบอบทักษิณมันบอกแล้วว่ามันจะทำอะไรเหลือพวกเราละครับที่ต้องลุกขึ้นต่อสู้ไม่ให้ระบอบชั่วนี้มันทำลายประเทศครับพี่น้องสู้ต่อไปครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ